ກາບສະບາຍດີເນາະ เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันไก มื้อนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปส่องไข่หาเชื้อเนาะ ว่ามันสิมีจักโต อ่า ไปส่องไข่เป็ด เนื่องจากเป็ดของข้าพเจ้าได้ฟักได้ประมาณ โอ้ สิบสี่ วัน สิบสาม สิบสี่ วันละ ธรรมดามันก็อาทิตย์หนึ่งก็เห็น เออ ห้าวันก็เห็นแล้วเนาะ แต่มื้อนี้สิไปส่องเบิ่งว่ามันในสิบ สิบแปด หน่วยของไข่เป็ดนั้น อ่า มันสิมีเชื้อจักโต ติดตามชมกันเลยเด้อ นี่เนาะ เป็นหน่วยฟักของข้าพเจ้า อ่า ฟักมาได้ สิบสี่ วันเลย ครึ่งเดือนเลยพี่น้อง ไข่มีอยู่ สิบแปด หน่วย ไข่ดกดกเป็ดแม่นี่ ดังนั้นรายละเอียด อุปกรณ์มันก็มีนี่เนาะ มีกระซ้ำ มีไฟฉายเพื่อเราส่องเบิ่งว่าไข่ที่มันฟักมาแล้วมันสิมีเชื้อจักโต นี่ พี่น้องจะสามารถเห็นเส้นเลือดมันเนาะ นี่ เป็นจุดเป็นจุดนี่ แสดงว่าหน่วยนี้มีเนาะ ธรรมดาหาวันก็เห็นได้แล้วพี่น้อง ไฟฉายของข้าพเจ้ามันใหญ่โพดเนาะ นี่ จุดแดงๆนี่ นี่ เห็นชัดเจนนี่คือ นี่คือมีเชื้อเนาะ ไข่ในนี้สรุปว่าหน่วยที่หนึ่งผ่านไป หน่วยที่สอง หน่วยที่สอง นี่เส้นเลือดเห็นชัดเจนพี่น้อง สอง หน่วยที่สองนี่มีนี่ สิบแปดหน่วยพี่น้องเอ้ย ว่ามันจะมีเชื้อจักหน่วย หน่วยที่สอง หน่วยที่สามนี่ นี่ หน่วยที่สามนี่ก็มีเนาะพี่น้อง นี่เห็นชัดเจน ในนี่ก็มีนะพี่น้อง นี่เส้นเลือดเห็นบ่ หน่วยที่สามผ่านไป หน่วยที่สี่ หน่วยที่สี่ นี่เส้นเลือดเห็นบ่พี่น้องชัดเจน หน่วยที่สี่ ก็มีนี่ หน่วยที่ห้า มีนะพี่น้องเด้ หน่วยที่ห้าก็มีพี่น้อง หน่วยที่หกนี่ นี่เห็นเส้นเลือดพี่น้องเห็นบ่ เป็นโตเลยดำๆนี่ หน่วยที่หก หน่วยที่เจ็ด นี่ เห็นชัดเจนเลยหน่วยนี่ หน่วยที่เจ็ด หน่วยที่แปด นี่มี หน่วยที่แปด ซ้ำนี่พอดีเอาไปเฮ็ดไข่ลูกเนาะพี่น้องไข่ลูกที่เขาเจ้าไปต้มนะซ้ำนี่พอดีกิน ข้าพเจ้ามักซ้ำนี่ แปดหน่วยผ่านไปมีเบิดที่พี่น้อง หน่วยที่เก้า มีบ่ มีบ่ มีเนาะพี่น้องเด็กเส้นเลือดมัน ชัดเจนเลย นี่เลขเก้าหน่วยผ่านไปแล้วพี่น้อง ยังเก้าหน่วยเนาะ ไข่แม่นี่มีสิบแปดหน่วย อึบ ขอไข่หน่อยเด้อ อย่าเฝ้าให้ได้ ฮะ หน่วยนี้คือใสๆ มีบ่ หน่วยที่สิบนี่บ่มีพี่น้อง อืม บ่มีเสื้อ อืมแยกออก หน่วยที่สิบนี่ หน่วยที่สิบเอ็ดนี่ มีบ่โอ้มีนี่ หน่วยที่สิบสอง หน่วยที่สิบสองมีบ่ มีเนาะพี่น้องเด้ เด้เส้นเลือด ยุงครบ หน่วยที่สิบสอง หน่วยที่สิบสาม นี่มีชัดเจน นี่นะหน่วยที่สิบสาม เป็นโตใหญ่เลย เฮ้ยเส้นเลือด หน่วยที่สิบสี่ มีบ่ เป็ดน้อยห้องเก็บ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  มีนะพี่น้องหน่วยที่สิบสี่นี่มีนี่ หน่วยที่สิบห้า มีบ่ มีเนาะ นี่ สิบหกนี่ โอ้มีชัดเจนเลย เห็นบ่พี่น้อง ทุกคนเห็นบ่ อ่าสิบหกเออสิบหก หน่วยที่สิบ หกสิบเจ็ด สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดหน่วยนี่เนาะ แดงชัดเจนเลย มีเนาะ หน่วยที่สิบแปด มีบ่ สิบแปดมีพี่น้อง เบิดเนาะพี่น้องสิบแปดหน่วย นี่เบิดแล้วเบิดแล้วบ่ เบิดคักพี่น้อง สรุปว่า มีไข่ สิบแปดหน่วยเนาะ ของแม่นี่นี่นะ มีหน่วยหนึ่งเนาะที่มันบ่มีเชื้อนี่พี่น้องนี่คือหน่วยนี่เนาะ หน่วยนี้บ่มีเชื้อ กายนี่สิบแปดหน่วยสิบเจ็ดหน่วยนี่มีเบิดเนาะ มีเบิดทุกหน่วย อ่ะ เอาเขาให้มันคืนเนาะพี่น้อง ไปฝักธรรมชาตินี่แม่มันก็ฝักเจ็บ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  โอ้ยุงหลาย อ่ะ เอาส่งคืน ส่งคืน ส่งคืนเจ้าเลยเด้อ บ่ให้ข่อยเด้อ อืม สุดท้ายพี่น้องสรุปได้หน่วยหนึ่งไปกินเลยเนาะเพราะว่ามันมันบ่มีเชื้อหน่วยนี่ยังเหลือสิบเจ็ดหน่วย ไข่หลายหลาย อันนี้ก็ไปเป็นอาหารเราเนาะสามารถต้มกินได้ เดี๋ยวเราไปต้มกินเลย ภายหลังที่ต้มเนาะเอามาต้มกินพี่น้อง <laughs> ไข่ที่มันมันบ่มีอันบ่มีเชื้อเนาะให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่มันก็เป็นไข่ธรรมดานี่แหละพี่น้องแต่ปะไปโดนมันก็เน่าเนาะนี่แต่ว่าหน่วยนี้บ่มีเชื้ออีหลีนี่โอเคพี่น้องชัดเจน ถ้าจบคลิปนี้ก็ใครมักใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้าพเจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องโชคดีสุขสุขคนบาย.